ยกขึ้นมาเลยโทรศัพท์แล้วบอกเลยขอให้ถูกนะครั้งแรกก็ได้เลย
บุญสัมพันธ์ของแต่ละคนอ่ะใครถึงปุ๊บก็คือได้อ่ะเพราะเขาอยู่เยอรมัน
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเหรอ มาจาก
อเมริกา
ทวงเงิน
ใช่ใช่
ได้จริงๆเหรอ
ได้
อุ้ย
บนในมือถือให้ขายที่ได้แค่วันเดียวเองแล้วเขาก็โทรกลับมาใช่
ยังไงอะ ได้เลย
บอกกับเขาค่ะว่าถ้ามีจริงอ่ะให้ถูกดีเดี๋ยวจะกลับมา
ใช่อธิษฐานก่อนแล้วก็ไปซื้อ
ได้จริงค่ะ
สวัสดีครับผมโก้สถานีความเชื่อวาไรตี้ความเชื่อชุมชนคนสายมูและวันนี้อยู่ที่อาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณจังหวัดอยุธยาองค์บรมครูปู่ฤาษีพรหมเมธองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
ศรีพรหมเมธเนี่ยอาจจะเพาะหน้าตักสิบหกเมตรนะสูงนี่ก็ สามถึงสี่สิบ เมตรแหละถือว่าเป็นบารมีองค์ครูแหละฤาษีก็มีหลายองค์แต่ฤาษีที่ใหญ่สุดก็คือปู่ฤาษีพรหมเมธองค์ประถมอุปชามุนีปู่ฤาษีพรหมเมธ
และแน่นอนกับเรื่องราวดีๆของคนดวงเฮงคนดวงดีกับน้องกุมารเจ้าสัวเฮง
เนี่ยมาครั้งแรกคือว่าเราอธิษฐานเขาบอกว่าให้อธิษฐานดูนางโทรศัพท์อะนะแล้วจะโชคดีก็เลยเอาเลยเราอยากมา
จ้ะ อ่า
ถ้าเราได้ถูกสามตัวตรงนะจะมาไหว้น้ำแดงสิบแพ็ค
ได้ทันควันเลยไหม
ทันฟันเลยดีใจมากแต่วันนี้จะมาขอมาอีกแล้วเนี่ยคิดว่าเราโชคดีด้วยครั้งแรกก็ได้เลยอย่างเงี้ยเชิญเชิญนะคะลองดูนะคะศรัทธาเกิดจากศรัทธาจ้ะยกขึ้นมาเลยโทรศัพท์แล้วบอกเลยขอให้ถูกนะจะมาแก้บน
อันนี้สองร้อยแพ็คเหรออืม
พอได้ตามจำนวนปุ๊บก็คือถวายเลยสองร้อยแพ็ควันนี้ก็มาเป็นสะพานบุญอย่างเดียวใช่ตัวแทน
ครับ ถึงว่า ตัวแทนอ๋อไหนๆมาดูนะตรงนี้เนี่ยเหรอ
เพราะเขาอยู่เยอรมันค่ะ
อ๋อเขาเห็นในออนไลน์ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะก็เห็นจากเพจเลยก็คือเด้งมาเขาก็ดูแล้วก็ลองอธิษฐานจิตเลยขออธิษฐานกับน้องกุมารนะคะแล้วก็
เหรอ อยู่ๆด้วย อืม
ก็คือให้ได้โชคก็ได้ก็ทำมาถวายตอนนี้ก็ยังอยู่เยอรมันเดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก็ให้อธิษฐานใช่ค่ะเราก็มองว่าสื่อจิตสัมพันธ์ของแต่ละบุคคลที่มีกับน้องเนี่ยเขาเรียกบุญสัมพันธ์ของแต่ละคนอ่ะใครถึงปุ๊บก็คือได้อ่ะถึงอยู่ไหนก็ได้ใครที่อยากจะมานะคะก็คืออันเนี้ยพิสูจน์แล้วว่าเกิดขึ้นจริงเราก็มาทำให้จริง
เออ ส่งไปให้ดูเออ เออ เฮ้ยอันนี้ดี อืม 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 อืม
อ่าแล้วนี่ก็คืออยู่ที่บุญสัมพันธ์ของแต่ละท่านเนาะ
จ้ะ
ก็ลองมาดูกันได้นะคะ
อืมมาจาก
อเมริกา
ดิ่งตรงมาเลยเหรอ
อยากมานานแล้วแต่เราก็มีโอกาสเราก็เลยมาแล้วก็บนไปด้วยแล้วก็สำเร็จ
อ๋อ บนว่าไงจ๊ะ
บอกว่าขอให้เขาใช้หนี้เราจะซื้อน้ำแดงเก้าแพ็คกับพิซซ่าเก้าถาดเราสำเร็จแล้วเราก็เอามาถวาย
เก้าแพ็ค ทวงเงิน
ใช่ใช่
ได้จริงๆเหรอ
ได้
อุ้ย
มาเลยพี่น้องมาเที่ยวอยุธยาเจ้าสัวเฮงเนาะ
เออ
ขอโชคลาภขอการงานขออะไรทุกสิ่งทุกอย่างจ้าวันนี้
จ้ะ
อำเภอวังสมบูรณ์
อะ
สระแก้ว
สระแก้ว
มาแก้บนน้ำแดงร้อยแพ็คบนในมือถือค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยขอยังไงอะ
ให้ขายให้ขายที่ได้
ก็ได้จริงๆ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลานานไหมขายที่ได้
แค่วันเดียวเองแล้วเขาก็โทรกลับมาใช่ค่ะ
ได้เลย อ้าวแล้วก่อนหน้านี้เขาไม่ไม่ทำท่า
บอกสองสามปีแล้วตอนบนก็ไม่เชื่อนะ
เหรอ
ไม่ได้จุดธูปไม่ได้ท่องคาถาอะไรแบบแบบเขาอะ
มันมากกว่าเรื่องราวทางโชคลาภแล้วเป็นเรื่องราวของการบนบานศาลกล่าวให้ขายที่ขายทางได้เอา ทีนี้แหละ คนที่เริ่มจะขายที่เริ่มแล้ว <laughs> เริ่มแล้วนะอ่ะมาจากไหน
นครสวรรค์
นครสวรรค์ครับ วันนี้เอาอะไรมา น้ำแดงกี่แพ็คจ๊ะ
น้ำแดง สิบเก้า
สิบเก้าแพ็ค
ก็มาไหว้เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มาจับปิงปอง
เออ
บอกกับเขาค่ะว่า
อืม
ถ้ามีจริงอ่ะให้ถูกดีเดี๋ยวจะกลับมาพร้อมน้ำแดง
อ่ะพูดอย่างนี้นี่เหมือนกับลองของเลย ครับถ้ามีจริงใช่ไหม
<laughs> ใช่
ปรากฏว่าใช่ไหม
ก็จับสามตัวได้
ได้จริง ๆ ก็เรียบร้อยเลย
<chuckles> เพราะว่ามาก็หลายคนนะไม่รู้ว่าเราจะได้ตอนไหนถูกไหมพี่มันเยอะมากนะ
เออ เหมือนต่อคิวรอ แต่นี่เหมือนเรารัดคิวไหม
ใช่ <chuckles> ลัดคิว เพราะว่าฟังครั้งแรกด้วย แล้วก็ได้เลย
เออ
มาจากนครสวรรค์ดูใน TikTok แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเราอธิษฐานขออะไรขอพรเขาอะไรเงี้ยนะว่าเราจะได้เราก็ยกมือไหว้แล้วก็อธิษฐานถ้าเกิดวันนี้ออกตัวนี้แล้วก็จะเอาน้ำมาให้เขาสิบแพ็คขอเขาวันที่สิบห้าแล้ววันที่
จ้ะ เออ อืม สิบหก ได้ผลเลยเฮ้ย
จ้ะ มันมีสื่อหากันได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่รู้แต่เราแบบทางนี้เราก็นับถืออยู่แล้วอะ
อืมอืม จบแล้ว เออ อา
คนเยอะมากเลยยังไม่นึกว่าคนจะเยอะอย่างนี้นะ
เออ จ้ะ
ชวนที่ว่ามาหาโชคหาลาภนะคะ
เออ เออ
มาไหว้ที่เจ้าสัวค่ะ
เออ
จะได้โชคได้ลาภด้วยกันนะคะ
เออพิสูจน์แล้วนี่
ค่ะ
ตั้งเป้าใหม่ยัง
ยัง <laughs>
ยัง เฮ้ย ตั้งเป้าเลย หกหลักเลยไหม
อา
ไปแก้บนค่ะคือเลื่อน
นี่
TikTok เจอ ที่แรกหนูก็ไม่เชื่อหรอก หนูก็เลื่อนไปเลื่อนไปก็เห็นไปอ่านคอมเมนต์ว่าเขาขอหน้าหน้าจอโทรศัพท์ หนูก็เลยลองดู
อืม
คุยเล่นพูดเล่นๆนะคะก็ดูไอ้เป็นผ้าขาวๆที่อยู่ข้างบนหัวน้องค่ะ หนูก็บอกเขาว่าขอมีโชคนะ ถ้าถูกก็จะถวายข้าวสารสิบโลน้ำแดงแพ็คนึงค่ะ ซื้อลอตเตอรี่กับเพื่อน ก็ไม่ตั้งใจหรอกซื้อสี่ทุ่มห้าทุ่มมั้งเพื่อนทักมาบอกว่าถูก ใช่ อธิษฐานก่อนแล้วก็ไปซื้อได้จริงค่ะ <laughs> ก็ขอเล่นๆก็ไม่คิดว่าจะได้จริงๆค่ะ
เคยถูกมาก่อนหน้านี้ไหม
ถูกกินตลอดค่ะ
ถูกกินตลอด แต่พอมาเห็นน้องเขา
ค่ะ
ลองขอดู
ค่ะ
ได้จริง ๆ
ได้จริงค่ะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะหนูดูตลอดเลย
โอ้โฮ จ้ะ
หนูจะแคปไว้ แคปไว้แล้วก็เอามาเอามาไปดู ก็ลองขอดูค่ะเพราะว่ามันก็แล้วแต่คนเนาะ
อืม เออ
แล้วแต่คนเชื่อไม่เชื่อค่ะ
อืม
แล้วแต่ว่าดวงเราจะสมพงษ์กันไหม
จ้ะ
แต่นี่หนูก็ขอเล่นๆนะคะขอเล่นๆแต่ก็ได้จริงค่ะ
เออ